วิปครีมหรือบัตเตอร์ครีมใช้แต่งเค้กมะพร้าวแบบไหนดีกว่ากัน หลายๆ คนอยากรู้ว่าเค้กมะพร้าวที่แต่งใช้วิปครีมหรือบัตเตอร์ครีมดีคะโดยปกติเค้กที่แต่งเป็นปอนด์ครูต้องจะแต่งด้วยวิปครีมทั้งหมด หรือที่หลายๆ คนเรียกว่าเค้กนมสดนั่นเองค่ะ วิปครีมจะเป็นแบบ dairy cream เมื่อปาดเค้กเสร็จแล้วจะต้องอยู่ในตู้เย็นจะไม่ทนร้อนรสชาติคล้ายๆนม ให้รสชาติที่หอมละมุนทานคู่กับเนื้อชิฟฟ่อนก็จะฟินมากๆเลยค่ะ ส่วนถ้าเป็นงานตกแต่งครูต้องจะใช้บัตเตอร์ครีม
Wow.
บัตเตอร์ครีมที่ทำจากเนยสดมีลักษณะทนร้อนสามารถตั้งอยู่ข้างนอกได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ละลาย เหมาะกับการตั้งโชว์ งานตกแต่งและงานสังสรรค์ต่างๆ เนื้อสัมผัสจะไม่เบาเท่าวิปครีม แต่ความฟินก็มีมากไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าถามว่าแบบไหนใช้ดีกว่ากันคะ จะแล้วแต่ประเภทการจัดงานค่ะ หรือตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ ถ้าทานแบบงานปกติก็จะเป็นวิปครีม แต่ถ้าเป็นงานโชว์ งานตกแต่งงานวันเกิดก็จะใช้บัตเตอร์ครีมค่ะ ตอบโจทย์ที่สุด เมื่อก่อนครูต้องก็เคยใช้วิปครีมนะคะ ในการตกแต่งเค้กแต่หลังๆมาครูต้องใช้แต่บัตเตอร์ครีมค่ะ เพราะว่าเวลาที่ใช้กับงานตกแต่งเนี่ยบางคนเอาไปตั้งโชว์ไว้นานๆ ก็จะทำให้เค้กละลายได้นั่นเองค่ะ